สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาหมุนนะครับวงล้อนะครับกิจกรรมกันนะครับเซิร์ฟหกสองหกนะฮะก็อย่าเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปของกิจที่ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องนะครับอ่ะโอเคนะครับก็นะฮะสำหรับเซิร์ฟหกสองหกเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะเซิร์ฟเดียวเลยที่เหลืออยู่นะครับในช่องนะที่ยังสามารถเล่นกิจกรรมวงล้อได้นะครับก็ผมก็ใช้วิธีการหมุน login เล่นทุกวันนะครับไม่เหลือแต้มทิ้งไว้นะระบบมันก็ยังจะไม่บล็อกนะฮะถ้าเหลือแต้มเกินพันหนึ่งเนี่ยโดนแน่ๆนะครับผมเหมือนเซิร์ฟเจ็ดร้อยอะผมเหลือไว้ ห้าพัน วันรุ่งขึ้นเรียบร้อยเลยนะฮะเข้าไม่ได้นะครับแอดมินไม่ได้แก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่าก็สำหรับหกสองหกเนี่ยนะครับเราก็หมุนกันมาแปดรอบนะก็ถ้ารวมเป็นคะแนนเนี่ยก็ เจ็ดแปดพัน คะแนนละคือเยอะมากๆนะฮะของที่ได้รับเข้า ไอ ดี นี่คือค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันขาดสติกเกอร์เรคอซ่าอย่างเดียวนะครับอ่ะโค้ดก็ประมาณนี้ครับ เอฟ ศูนย์ แปด ดี นะครับ เอฟ หนึ่ง ดี นะครับผมโปเกมอนเทพที่เลือกให้ก็จะประมาณนี้นะตอนนี้คนเชิญอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับนะวันที่อัดคลิปนะอืมของตัวนี้รับแล้วอ่ะโอเคตอนนี้แต้มมี หนึ่งพัน นะฮะก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับสิบครั้งจัดไปโอ้ได้มาหากาบมาห้านะครับอ่าโอเคครับต่อเลยครับครั้งที่สองนะไปแบบกันต่อเนื่องเลยนะฮะใจนี่ผมอยากได้หนังสือการ์ดอนมากเลยนะอือหือได้บัตรจับสิบใบโอ้โหสบายเลยตอนนี้มีเทพด้วยนะครับจับเทพจับอะไรได้สบายเลยอ่ะลุยกันต่อนะครับตรงนี้อืมบัตรจับอีกแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเหลืออีกเจ็ดรอบนะฮะส่งไปแล้วสามนะครับผมอ่ะเรามาหมุนกันต่อครับใช้สูตรนิดนึง <laughs> เขาเรียกว่าสูตรเขย่ามั่วไงสูตรมั่ว ได้บัตรจับเอ้ยได้เศษมาหนึ่งร้อยนะครับเศษทั่วไปนี่ ไอ ดี นี้ก็มีเกิน ห้าพัน แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเรียกเทพกันนะครับหนังสือการ์ดอนครบชิปครบนะฮะบัตรจับครบนะฮะอีกสูตรหนึ่งก็คือเลื่อนสุดลงสุดนะมาอ่ะมาลองดูนะเหลืออีกหกรอบครับผมไปอือหือนิดเดียวนะฮะคือผมไม่ได้มองเลคอซ่านะผมมองสื่อการ์ดอนเดียวนะเลคอซ่าไม่น่าจะออกยากมากอะ่ะ กิจกรรมก็เหลือประมาณ ไม่ถึงเดือนแล้ว ประมาณเดือนหนึ่ง ไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ กิจกรรม มหากาพย์นะครับ แต่ก็ยังเสียดายเซิร์ฟเจ็ดร้อยแต่ว่าช่างมันนะฮะ เซิร์ฟเจ็ดร้อยนี้ไม่ได้เล่นมาหนึ่งเดือนละ เกือบเดือน ยี่สิบกว่าวัน อ่ะโอ้โหเฉียดครับ นิดเดียวนะฮะ เอามานะครับผม เหลืออีกแค่สามรอบเท่านั้น อือหือ แรงอีกนิดนึงไม่ได้แล้วไงนะครับผม เฉียดไปก็เฉียดมานะครับสองรอบละ อ่ะโอเคเหลืออีกอ่าสองรอบเท่านั้นนะครับ ก็ต้องไปเก็บแต้มกันใหม่นะครับ ไปรอแต้มรออะไรจากคนที่เอากดไปใช้นะฮะ อือหือ รวมๆแล้วนี่ก็กดมาเกือบร้อยรอบแล้วเนี่ย ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับผม ไม่เหลือแล้วนะครับ อ่าโอเคได้เศษชิปโลไปก็ยังดีนะ พูดถึงตรงนี้ อ่าโอเคก็รางวัลนี้ก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะ เนี่ย ดูดิ เลื่อนลงมาเนี่ยพึบเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับ นะ โอเค ถ้านำนับรวมแล้วเนี่ยก็ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบรอบได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบรอบประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคไปดูของรางวัลในตัวเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเข้ามานะครับในตัวเกมแล้วก็มารับของกันได้นะครับ ตรงนี้ รับไปเลยนะ ไปเลยไปเลย ก็ไอเทมเนี่ยมันได้จริงแหละนะครับ แต่แม่งติดอย่างเดียวเลย ถ้ามันไม่บั๊กนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ทุก ไอ ดี ก็ดีดีวะ <laughs> มาบั๊กเซิร์ฟเจ็ดร้อยผมซะงั้นอะ อุตส่าห์กำลังจะ สร้างตัวใหม่นะครับ แบบ ก่อร่างสร้างตัวนะฮะผม อของก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็มี Hidden สิบห้า มีหนังสือเจ็ดร้อยกว่า แล้วก็มีบัตรจับอยู่สี่ร้อยกว่า อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปก็ฝากไลค์แชร์ subscribe ต้นโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ